สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราฝึกอ่านคำมาตรากอกานะคะ คำมาตรากอกา คือคำหรือพยางค์ ที่ไม่มีตัวสะกด และผสมด้วยสระ ทั้งสระเสียงยาว และสระเสียงสั้น เด็กๆฝึกอ่านสะกด และอ่านตามนะคะ วออาวา จออาจา วาจา ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี สออีสี ดออำดำ สีดำ กออำกำ ลอไอไล กำไล บอไอใบ ยออยอ ใบยอ ขออขอ ดออูดู ขอดู พออูภู ขอเอาเขา ภูเขา สอเอาเสา ฟอไอไฟ เสาไฟ จอไอใจ คออคอ ใจคอ กออกอ บออัวบัว กอบัว ตออัวตัว ตออตอตอเอกต่อ ตัวต่อ งอองอ งอแอแง งอแง มอแอแม แม่เอกแม่ วออัววัว แม่วัว ถออัวถัว ถัวเอกถั่ว รอแอะแระ ถั่วแระ กอแอะแกะ ดออำดำ แกะดำ ออำอำ พอเออเพอ อำเภอ จอเออเจอ สอเอือเสือ เจอเสือ รอเอือเรือ บอไอใบ เรือใบ นอไอใน พอแอแพ ในแพ ถอแอแถ หออัวหัว แถหัว ตออัวตัว หอเอาเหา ตัวเหา กอเอาเกา เกาโทเก้า ออีอี อีโทอี้ เก้าอี้ ขออีขี ขีโทขี้ ถอเอาเถา เถาโทเท่า ขี้เถ้า ลอเอาเลา เลาโทเล้า กอไอไก ไกเอกไก่ เล้าไก่ ขอไอไข สออือสือ ไขสือ ถออือถือ ยออายา ถือยา สออาสา ทอโอโท สาโท ซอโอโซ ซอเอเซ โซเซ ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮฮา ทออะทะ ลออเลาะ ทะเลาะ พออเพาะ ชออำชำ เพาะชำ อ่านเป็นคำ วาจา ฝาชี สีดำ กำไล ใบยอ ขอดู ภูเขา เสาไฟ ใจคอ กอบัว ตัวต่อ งอแง แม่วัว ถั่วแระ แกะดำ อำเภอ เจอเสือ เรือใบ ในแพ แถหัว ตัวเหา เก้าอี้ ขี้เถ้า เล้าไก่ ไขสือ ถือยา สาโท โซเซ เฮฮา ทะเลาะ เพาะชำ ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะเด็กๆ